เขากินข้าวแล้วก้างติดคอ ก็ยาวนะจะประมาณ2 เซน ทีนี้เขาบอกทำยังไงผมก็เสกคาถา ปลาดุกนี่แหละเสกคาถาปลาดุกก่อน ผมจริงๆทำปากละเซนเนี่ยแล้วก็ผมบอกว่าถ้าเสกผมเสกผมเป่าแล้วเสกคือเป่าลายนะ
อืม อืม
เป่าโทรศัพท์ไป
พอผ่านโทรศัพท์อืม
ครับครับพอดีผมบอกว่าให้คนตกหลังพอเป่าเสร็จพวกเรา ก้างตัวนี้มันกระเด็นออกมาเลย
อืม
กระเด็นเขายังถ่ายรูปมาให้ผมดูว่านี่ก้างมันตัวใหญ่ขนาดนี้
อืม
ทำไมถึงออกมาได้ทำไมมหัศจรรย์อยู่
อ๋ออยู่สุรินทร์นะฮะ
ครับครับแต่ไฟลามทุ่งนี่มีคนหนึ่งก็อยู่บขส.ประโคนชัยเนี่ย
อืม
คือเน่าจน น่ากลัวนะผมเห็นผมยังสะอิดสะเอียนเลยนะคือเปื่อยหมดเลยอ่ะ
อืม
ผมเป่า2 วันเนี่ย
อืม
สองครั้งวันละครั้ง2 วันมันก็แห้งหมด
ครับ อืม
ตัวนี้แล้วก็มีลูกชายเขาอีกคนหนึ่งเขา ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วทีนี้มีรถเก๋งคันนึงเขาเปิดประตู พอดีเลย ขาเนี่ยไป
อืม
เขาหมอบอกว่า ขามันโดนประตูรถ กรี
อืม
ดกลางเลยกรีดกลางอย่างนี้เลย
อืมอืม
กรีดกลางอย่างนี้เลยหมอเขาบอกว่า4 เดือนนะถึงจะเดินได้
อืม
คือมาเป่ากับผม4 วันอ่ะ
อืม
4 วันก็เดินได้แล้วแผลก็ปิดด้วยสนิทด้วย
อ๋อ
ปิดสนิท
ในศาสตร์วิชาเป่ามหาระงับนะครับอืม
ครับ ครับ อันนี้ก็อีกเคสหนึ่งก็
อืม
น่าทึ่งก็
ลูกชายของไอ้คนที่เป็น
ลูกชายของคนขายคนที่เป็นไฟลามทุ่งเลย
ไฟลามทุ่งนะ
คือวิชานี้ผมว่าไม่ยากนะว่าก็
อืม
คือสิ่งที่ทำไปได้ก็ถ้าจำคาถานี้ก็ลองทดลองดู
อืม
คือมันอาจจะได้ทุกคนก็ได้หรือ
อืม
อาจจะไม่ได้ก็ค่อยๆแก้ไขก็หาวิธี
อืม
คือวิธี
แต่เรียนได้ทุกคน
ครับวิธีมันมีอยู่ครับ
อืม
คือมัน เรียกว่าถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ผลเราก็ต้องถามกันว่าเขาเป่ายังไงเขาใช้ยังไงใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
บางคน บางทีเป่าเราไม่ตั้งใจเราไม่ศรัทธาอย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้ผล ผมว่าศรัทธานี่สำคัญ
อืม